โอ้ดวงดาวดวงแสงนั้นพราวพราว เด่นลอยคว้างกลางฟ้าฟ้าไกล
ยิ่งทนงเรื่องถือว่าสงสาร ข้าไม่รักดาวก็รักเดือนดาวระยิบริบตามเหมือนดังที่ย้ายว่าดวงเดือน
แม้จะอยู่ในช่วงถวายความอาลัยนะคะจนกิจกรรมบันเทิงหลายอย่างต้องยกเลิกและเลื่อนออกไปค่ะแต่สำหรับคอนเสิร์ตยอดเพชร 11 กะรัต Vol.2 นะคะที่เป็นการรวมตัวของศิลปินระดับตำนานโหคุณผู้ชมเห็นแล้วขนลุกมากนะคะแต่ละท่านเป็นสุดยอดนะคะของประวัติศาสตร์เพลงลูกกรุงบางท่านก็เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยค่ะกับเพลงที่ได้รับความนิยมต่อเนื่องยาวนาน 3 ทศวรรษนะคะก็เรียกว่าไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของการโชว์รวมถึงการร้องเพลงบนเวทีค่ะเพราะว่าเป็นแนวเพลงที่ก็ไม่ได้รื่นเริงเกินความเหมาะสมนะคะ แต่ศิลปินทุกคนค่ะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างนะคะอย่างเช่นแม่เมาสุดาชื่นบานค่ะบอกว่าเดิมการเตรียมแผนจัดคอนเสิร์ตศิลปินทุกคนเนี่ยจะมาพร้อมกับเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะอย่างแม่เมาปกติก็จะมากับเสื้อผ้าสีสันจัดจ้านฉูดฉาดอยู่แล้วก็ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในธีมขาวดำค่ะซึ่งการเปลี่ยนแปลงบางอย่างบนคอนเสิร์ตเกิดขึ้นนะคะก่อนโชว์จริงเพียง1สัปดาห์ก็ต้องเรียกว่ามีการประชุมงานกันใหม่อีกรอบแล้วค่ะ
อุตส่าห์แอบแฝงพวงมามูไม่เคยล่วงรู้รสโอชา ของมดแดง อดแห้งอดแล้งยังรอท่า เขียด อยากจะเลี้ยงมดแดงเอาไว้ดูเล่น ให้เจ้าเป็นบริการสวัสดิ์ลมลม ให้เจ้าได้
ต้องเรียกว่าหนึ่งคือเสื้อผ้าอันดับแรก เพราะเราเตรียมมาพี่จินเตรียมสีชมพู อีฉันก็เตรียมสีฟ้า พี่จิน พี่ทำไมฮะก็เปลี่ยนกระทันหันก็ใช้สั่งกันทางออนไลน์
แน่นอนเราเปลี่ยนแปลงเรื่องเครื่องแต่งกายนะครับแน่นอนนะครับ แต่เพลงเราไม่ได้เปลี่ยน นะครับแต่ว่าเราก็ ควบคุมถ้าเพลงไหนที่สนุกสนานเนี่ยก็ต้องควบคุมการแสดงเล็กน้อยคือไม่ให้สนุกสนานจนเกินไปจนเกินงามนะครับนะ แล้วก็ส่วนเพลงนั้นที่ว่าเพลงเราเตรียมมาแล้วเนี่ย คือเพลง เซตเนี้ย เป็นเพลงที่ผมเข้าใจว่ามันคงหาฟังจากข้างนอกตลาดข้างนอกไม่ได้แล้ว นะก็ถือว่าเป็นกำไรของผู้ที่จะชมวันนี้ว่าได้ฟังเพลงที่มีคุณค่าเหล่านี้ซึ่งหาได้ฟังได้ยากแล้วนะครับ
สำหรับ 11 ตำนานวงการเพลงลูกกรุงนะคะในคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะมีศิลปินอยู่หนึ่งท่านที่เคยแสดงนะคะเรียกว่าแสดงต่อหน้าพระพักตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงหลายครั้งเลยนะคะคือคุณอาจินตนาสุขสถิตค่ะเผยว่ามี2เพลงนะคะที่พระองค์ทรงโปรดจะมีเพลงอะไรกันบ้างลองไปฟังกันค่ะ
แม่เคยร้องถวายค่ะ เป็นระยะเวลาเป็น10 ปีเลยค่ะ ถ้าเพลงเป็นเพลงสากลคือ No Other Love นะคะ ก็เป็นมากกว่าเกือบ 100 ปีแล้วค่ะเพลงนี้ แล้วก็อีกเพลงไทยก็คือเพลงอาทิตย์อับแสงหรือ Blue Day ค่ะ ซึ่งแม่ก็บันทึกเสียงไว้ทั้งสองภาษา เคยชม รวมพิรมใจ ด้วยความรักจริง ยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจ เรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นวายวัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง
แหมคุณผู้ชมคะต้องเรียกว่าเป็นการประสานเสียงให้เราได้ฟังกันสดๆเลยนะคะ
สุดยอดเลย ค่ะ
สมกับเป็นมืออาชีพนะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะปิดม่านการแสดงไปแล้วโดยรายได้ส่วนหนึ่งนะคะจากการขายบัตรเขายังมีการส่งมอบให้กับสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สำหรับช่วยเหลือสมาชิกในสมาคมนะคะที่กำลังเดือดร้อนโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของสุขภาพค่ะ